สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ทั้งกมาตักงานศพ ไปส่งสการเขาเจ้า ก็เลยแวะมาบ้าน มาเบิ่งเจ้อำมรากากี ได้ข่าวอันนาง เฮ็ดอีหยังเจ้
ปั้นตาหน่วยไหม สบายดีพี่น้อง ปั้นเตาไหมพี่น้องเอ้ยบ่แม่ค้าแค่
สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องวัสกุสุคนจ้า พระกำรากากีราชนีแห่ง ป่าช้าจ้าสวยแล้วก็รวยมากมีใบมีรถมีคอนโดบีบีตุ๊กตาบรายมีเต่าไหมพี่น้องนางได้เต่าไหมแล้ว นางเห็ดพึ่งแล้วพี่น้อง
มาบ่ทันพี่น้อง
มาบ่ทัน
มาบ่ทันนางปั้นเต่าไม้
แม่นเฮาทางไหนกับชิมีไม้แหละเฮาไปตั้งไม้แล้วก็เอาหินมาโอบ เห็ดบ่ยากจ้าเห็ดบ่ยาก เห็ดไปเผาตัวเองจ้า บ่ต้องเข้าแม่
คือสาเหตุที่ปั้นไม้ ก็คืออย่างที่ว่าแหละพี่น้อง เตาเก่าน่ะมันอยู่ใกล้กับเฮือนเขาใกล้กับบ่ใกล้ดอกแต่ว่าช่วงนี้มันพัดลมแห้งเวลาเตาติดน่ะควันมันหลาย มันก็เลยไปอูดเฮือนเขา เนาะ ก็เลย มาปั้นไม้ปั้นกลางห้างไปแหละ ใกล้ๆกับเถียงเจแหละ ใกล้กับน้องสา
ยากไหม
ประมาณ เตานี่กับไม่ไหม้นี่จังสีมันก็สิบ่มากปานใดพี่น้องท่านสิประมาณหาสอบ บ่ใหญ่
เต่าตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้นได้เฮ้ยรถไถนั่นได้นี่
รถไถหนึ่ง
รถไถมันใหญ่
โอ้ยอย่าว่าแต่หาสอบเถอะมันกับลายดอก แต่ว่าอันนี้ เขาปั้นแล้วล่ะคือสิลงดังเลยบ่
ว่ามันแข็งกล้ามก่อน
ปลามันแห้งก่อนพี่น้องเพราะว่าเขาเอาต้มโอบเนี่ยมันบ่ทันได้แห้งถ้าว่า เขาไปสุมไฟใส่มันร้อนมันก็สิ เยื่อยแตกออก ปลาแห้งจักมือสองมือก็แล้วก็ได้เนาะ
มันลมพัดนี่ก็แข็งมืดเช้ากระดังไฟใช้ได้
เดี๋ยวดังไฟก็สิติดไว้หรอกเพราะว่ามันลม
แม่นเตาใบนี่ก็สิไกลจากเฮือนคนพี่น้องพี่อยู่แคมป์ น้องพี่ล่ะ
เอาเจ๊
เนาะใกล้น้องเนาะ
เจ๊
น้ำห้อนลวดทางยังก็สิใกล้น้ำ
เจ๊ มันบ่ได้อูดเงินคนในบ้านสิอูดธาตุพ่อเจ้าของนี่ นี่
ลมพัดกาย
อันนี้คืออัน เจดีย์เก็บกระดูกของ
พ่อจ้ะ
คุณพ่อ <laughs> มันสิอูด
เผาเต่า
มันสิอูดคุณพ่อแล้วเจ๊
ให้คุณพ่อเผาเต่า
ออกมา
นี่แหละพี่น้องวิธีการเจาะอันนี้คือเจาะหูควัน
มองควันออกพี่น้อง
เปลวไฟอ่ะเปลวควันไฟ มาหาเบิ่งเต่าไหม้เจ้ว่า สิได้จักสอบอุ้ยคือหูไฟหน่อยแท้นี่ มองสุมไฟ
ทางนอกมันทางในมันไง
ข้างในมันเห็ดโกนอยู่จ้า
อันนี้มองสุมไฟแล้วก็สิเจาะเปลวไฟขึ้นเทิง หลายคนก็สิเคยเห็นหรือว่าเคยเห็นเต่าถ่านมาก่อน
ถ่ายแบบแบบ บอดหมู่บ่ทันแล้วนี่ โอ้ยหมู่เห็ด
มาบ่ทันตอนนางอัน
เต็มบ่ทันเต็ม
ปั้น
เออบอดโจรเฮ้ย
เต่าโอบเต่านางแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่นข้างในก็สิไม้เฮาสิตั้งไม้ไว้พี่น้องตั้งไม้ไว้แล้วก็เอาเบื้องมาโปกบ่ให้อันขี้ตุ่มถึกไม้นะเอาเบื้องมาโปก แล้วเอาขี้ดินโปก
แล้วก็ เอาขี้ตมโอบ อัน ขี้ตมโอบมันก็ต้องเป็นขี้ ขี้ดินเหนียวเหนียวเด้
แม่นมันจังอยู่จังทน
ดินเหนียว โปะโปะโปะให้หนาๆ สิป้ายแห้งประมาณคืนหนึ่งก็สิดังไฟใส่
เจ้ากระดังไฟ
มือก็จะได้ดัง โอ้โหมันสิจูบหรือบ่จูบพี่น้อง ถ้ามันจูบก็ดังแค่เทื่อสองสามเทื่อมันก็ติด ถ้ามันบ่จูบนะดังบดมือมันก็บ่ใหม่
สิได้จอเฮ็ดใหม่
ไพ่บ่คืนเขาเฮ็ดทุ่งหน่อยเป็นไพ่บ่คืนติดไว้ มันหน่อยข้างนอกมาทางเงียนในมันใหญ่ เออ ไพ่มันบ่คืนเวลาเขาดัก
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญการลงเตา
ทำให้มันสวยๆนะคะ
พอไม่นั่งยังหลาย
แล้วมือเก็บละนะเด้อบัดนี้ก่อน
อย่าบอกนะเจ้ เพราะเต่าดังเต่าบติจักเทียสิมาโทษพ่อเจ้าของ มาดังอูดอัน
เป็นยังดอกควันมันจะบินมาอูดไปพูดมันไปพูด
มองแล้วอยู่ เออควันมันมันมันสิบ่ลองเนาะพี่เนาะมันสิ
แต่เพียงเนี้ยแหละ เออ มันล่มมาจากซ้าย
เอียงเอียงไปทางตะเวนตก
เออไปไป
ใครแน่จ้ามาปั้นใกล้น้องน้ำสิบริสูบน้ำนะลงไปหิวน้ำในน้องนี่ ขึ้นมา
น้องสาเจ็ดเลย นี่
อันนั้นตีกับโจหลบแล้ว
อันมองกอยกอยขี้ตมเบิ่น มานำใส่เลยคุยคุยขี้ดินเวลามันติดก็สิเอาตรงนี้ละหวด
แม่น
เสียดายมาบ่ทันตอน เพิ่นปั้นเนาะ อยากเบิ่งตอนการวิธีการตั้ง ตั้งฟืนแล้วก็โอบเตา
เราเทศแล้วเราก็พากันเทศป่านนี้ทั้งกะเละ
เฮ็ดแต่เต้าผู้พี่น้อง
เฮ็ดบนมือเตาหน่อย
ก้นเฮ็ด ก้นเฮ็ดเป็นขอบมันขุดลงประมาณอันคืบหนึงนี่ล่ะ
อยู่ลงน้องก็รอดเลย หลายก็กระน้อง
มาพอดีแล้วเรียบร้อย
สภาพแต่ละคน
เตาไหม้ไซไลกว่าเดิม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
หลังจากที่ปั้นเตาเรียบร้อยพี่น้อง นางก็สิพามาเก็บหมากกระทัน พาพี่น้องมาเบิ่งต้นหมากกระทันว่ามันดกบ่ เนาะ
โดยพี่น้อง นางไปตะแลกก็จะมาเก็บหมักทานไปกินส้มจ้าจ้ากโมโหยังมานี่นาง สงสัยแพ้ท้องจ้า
มากับหลานพี่น้อง
แม่ต้นบักทันก็อยู่ข้างเถียงนานางนี่ล่ะ
อืม ข้ากินขนมอยู่ สิพาไปใช้ทำ ฮะ
มา
เก็บหมอนท่านพี่น้อง
พาไปเก็บหมากกระทัน
โดยพี่นางเมียนเอ้ยใหญ่เพิ่นว่าโอ้ยลูกหลานน่ะ ติดอัมรากากีอยากฟังเพลงอัน
เพลงเนี่ย
เพลงสายลมจ้ามีเด็กน้อยร้องติดตามอยู่แต่ขนาดนางร้องสองเทื่อก็ยังเด็กน้อยก็ยังร้องตามได้แล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็อันทักมาทักมา ที่กอดเพลงนางอะนะ ว่าอยากฟังอีกจักบทจักบาท ฝากให้ลมมาทะเลพัดผ่านกางเกงขาบานของอ้ายสีน้ำเงิน เดินไปเดินมาหน้าขาวเป็นเพลินเวลาอ้ายเดินเหมือนพระเอกหนังไทย เสียใจแต่พอได้ใส่เกิบไอ้ตีนแต่เกิบเขียดอีโมดีใจ ต่อไปนี่เขียดอีโมที่บ่ไปใส่ตามตีนอ้ายไปขอจะได้ยนตีน จ้าจบไปแล้วลองให้ฟังเลยจ้า คุณพี่คนสวย
พี่น้องเวลาเฮาอยากกินส้มกินส้มมะขามกินส้มมะทันอ่ะบ่ได้อึดดอกพี่น้องอันนี้นะมีต้นมะขามตามทงไร่ทงนานี่เขาเจ้าบ่ได้หวงดอกอันนั้นก็ที่เป็นต้นมะม่วงพุ่น อันนี้เป็นต้นมะทัน อยู่กลางทงเลย เขาเจ้าบ่ได้หวงดอกมันเกิดตามทงนาตามป่าน่ะหลายโพดป๊าดโอ้พี่ลึกมะกะทันหลายดีนะเจ๊
ต้นอันนี้มึงนะสิมึงมาปลูก
มึงได้เจ๊มะกะทันนะ มากระทันพี่น้อง
ดกดกพี่นาง
กำลังสุกโอ้ย กำลังสุก
แม่นพี่น้องมันก็ล่นกองนี่จ้าก็ไม่ไปเก็บกิน
เขาเจ้าบริห่วงหรอกพี่น้องนี่นี่ ตำตั้มหนึ่งเด้ยื้อเอาก็ได้ เจ้เพิ่นก็ถือไม้สาวมา สีเศร้า
แม่นะ ขึ้นบ่ได้ดอกมันหนามนะจ้า
มันเป็นต้นน้ำ
แซ่บ
ซีมึงดูเจ้
แซ่บกว่ามึงเกี่ยวมานั่นแซ่บอะไร
เอา
กี่เคยกินแล้ว
มะกะทันก็มีหลายรสชาติเด้พี่น้องบางต้นก็สิออกสมเกินบาง
ปลอดสารพิษ
ต้นก็สิออก หวานๆจักหน่อย
มีบกอยู่ใน
กรอบเนาะเจ๊เบิ่งทรง
ก็
เนื้อหวานนี่เอามาให้ซิมดู
แซ่บ อืมแซ่บ
อืม มันจะบ่เปรี้ยวเกินพอดี
แซ่บ
สมหน่อย
เนื้อเอาก็ได้พี่น้อง หลายลก
ๆสังเกตพี่น้อง แต่มันบ่ทันได้สุกหลาย อ่ะ
ฉัน
หลานกำลังสิเขย่าพี่น้อง นางมัดเกี่ยวแสนปลายไม่สาว หลาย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  ป๊าดถล่นโคบโคบ เก็บไปทำ เก็บเก็บนี่มีแต่หน่วยใหญ่
มาเดียว มาเดียว
บนนี้ หน่วยใหญ่อะพี่น้อง กำลังเหลืองเด้พอดีกิน ป๊าดหล่นโคบโคบ เขย่าหมักทันพี่น้อง สมมันเฮาสมตามธรรมชาติป๊าดโห เอาบอกให้เก็บเอาคุไล่โต้งอยู่ จะแม่นซาด หลาน คู่แฝดบริมามื้อนี้ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มื้ออื่นน่ะสิมาอยู่ คุณ ป๊าดเขาหล่นกองกองไปเก็บไปทำ
ไปเขาเงียน
มื้ออื่นวันเสาร์ ป๊าดพี่น้องมันกระทานมิตรหน่วยใหญ่หล่นโคบโคบ เก็บทำเก็บเก็บเก็บ มิตรหน่วยใหญ่พุ่น ป๊าดมันสิหล่นใส่หัวเจ้า <laughs> โคตรโพพี่น้อง เห็นบ่ อันมันหล่นลงมามันก็บ่ค่อยถือขี้ดินเนาะมันมีต่อเฟือง
มันถือข้าวอยู่เก็บอยู่
เอาจนเจ็บ นี่มีแตหน่วยใหญ่ๆ โพดโพ
มันถือข้าวจนเก็บตกปุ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 ก
บ้านเฮาน่ะ บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องอยากก็คือไปหาเองทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ในมีแตหน่วยใหญ่สะอ่อนเนาะป้า
พี่น้องมีน้ำมันง่ายพี่น้อง
นี่ เบิ่งแน่ กัดปัวปัวมึงแน่สังเกตเบิ่งนิ้วมือ มันใหญ่เด้มันตะลูกใหญ่ เก็บเบิดทำพูนอันหลานกา ใส่บริย้อนกินอยู่ปัวปัว ป้าเศร้าแล้วป้ามาเก็บอีก
ไว้
กินย่างเดียว
เก็บฉันบ่ซื้อ เค้กไข่เด้วันที่สิบแปดสิบแปดนี่วันเกิด
พูน โดนคู่เวลาใส่บริย้อนกับหลานเอป้าสิคู่ว่า บ่ซื้อเค้กให้เกิดมาก็บ่เคยได้เค้กอยากได้เค้ก
อยากให้จัดงานวันเกิดให้จ้า ยั่วได้จังได้มาพี่น้องนี่ ป้ามาเก็บมักทานป้าสิซื้อเค้กให้
จังไป
แม่นวันเกิดวันที่สิบแปดนี่ล่ะ
สั้นละบ่มา
เลยว่าซื้อเค้กให้จังได้มา
อยากได้เค้ก เก็บไหมทำ เอาบลายแล้วพี่น้องเอาพอกินมันลายเลยพุ่น มันอยู่กลางทุ่งไม่ไปลงมาเอา
เอาแม่เอาบอส
พุ่น
เอาแม่เอาท่านเลย
ขาดมันมากดิมก็ล้นแต่ว่า
เออ ไปตีมันหมักดิบมันก็ล่นแล้ววะ ขั้นเศร้าไม่แต่หมักซุกมันล่นโคบโคบหมักเลือง ได้เครื่องคุแล้ว โอ้เป็นแต่สะอ่อนเนาะมีแต่หน่วยใหญ่อยู่นะ
เจ้าดีบ่
เอาเมื่อเพื่อหลายคนกินพี่น้อง
เอาไปซุ่มแซวเวลาญาติพี่น้องมา
แม่น เก็บ เมื่อพอมันล่นไปกองลงมาก็ไม่ไปกิน
น่ะนะมันหล่นลงอ่ะ
นอกแม่นนอกจากเขามา นั่นมานี่เขาก็แวะมาเก็บกินนะ
ต้นมะขามไทยไอ้ต้นมะขามต้นบากใหญ่พี่น้อง เลือกกินต้นได้แซ่บแล้วก็กิน ตอนนี้บางต้นก็ เป็นก้อนสุกก้อน ต้นในเทียงเขาก็มีแต่มันบ่ทันได้ ทันได้สุกทันได้แก่ซ้ำ อันนี้เป็นหน่วยใหญ่ มะกะทันใหญ่คุณ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอีเทิงคุณ สังเกตเบิ่งพี่น้อง
บ่บอสจะเป็นตัว
บาดนี้หลานเป็นเป็นผู้เศร้าป้าเป็นผู้เก็บ คุณ พอพอพอป้าเมื่อป้าปุ่น หล่นโคบโคบกำลังสุก มันบ่ทันได้สุกหลาย
แม่จังไงมันก็สุกหลายพี่น้อง
เออ ต้องชื่อว่าเป็นง่า
ตุก็แง่มัน
ดกดกปีนี้ดกอยู่ ป่าโถเจ๊ เบิ่ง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  พี่น้องสาวอ่อนบ่มากระทานงามงาม มีแต่หน่วยใหญ่
ป่าชิงป่าชิงป่า
ถ้าแม่นเคลื่อนเขาเจ้าผู้โยนอันนั้นนะเขาเอาไปขายแล้ว
เขาไปขายจากเนาะ
เนี่ยเอางูต้องชิงหัวเลย
งาม ออกแม่หัวโนได้
เอออะไรนี้อยู่นะ หัวเจ็บหมดละ
โคบโคบ พอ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 
โอ้ยมีแต่หมากใหญ่ๆง่านี่นะหมากใหญ่เอา
มันเป็นสองต้นติดกันเลยเจ๊
โอ้มึงเบิ่งไปทางนั้นหมากน้อยนั่นน่ะ
พอพอสิได้พอแล้วพี่น้อง
มันร้านเจ้าเจ๊เจ้า
อากาศมันนี่ก็ลมๆแต่ว่าบ่ค่อยหนาวเท่าไหร่ สี่หามื้อที่ผ่านมาหนาวหนาว พอแล้วพี่น้องมาในกสิได้เมื่อเกือบเต็มคุเต็มทางพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่งามงามคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งวัดสุขุสุคนเนาะเป็นกำลังใจให้วัดสุขุสุคนตอนนี้กรุงเทพเมืองไทยกะโควิดระบาดหลายว่าสันเจ
โดย เมนบ่
อากาศน่าเป็นห่วงเออ
โดยรักษาสุขภาพด้วยจ้า
เนาะการระวังตัวเองรักษาเจ้าของนั่นแหละ
แมน หลายคนบอกว่าอีสานรากากีอยู่บ้านนอกของนากับที่ห่างไกลจากโควิดแม่นจ้า
มันห่างไกลจากผู้คนจากโควิดเนาะมันอยู่บ้านนอกเฮานะบ่ได้ไปชนเสกับคนอื่นนะ
ก็ห่างอยู่ แม่น แม่น แม่นโดย
อยู่สบายสบาย
หลายๆแล้วพี่น้องนะก็สิเมื่อก่อนบัดนี้โอ้ยเป็นหน่วยใหญ่พี่น้องแซ่บฮะ
กัดปัวปัวพี่น้องพูดน้ำนองถ้ำนะเกือบเต็มทาง
ฮะ ไปเมื่อ
หลายคนเอาไปยังหลายแท้ <laughs> ก็เอาไปเพื่อญาติพี่น้อง
พี่น้องเจอกันนี่แล้วจ้าสบายดีจ้า
เนาะ ไปแล้วเมื่อละพี่น้อง